ต่อไปนะครับเป็นประเภทของการคัดเลือก การคัดเลือกเนี่ยนะครับ ถ้าเราแบ่งเป็นลักษณะของการคัดเลือกเนี่ยครับเราสามารถที่จะแบ่งออกได้เป็น2ลักษณะ ใหญ่ๆเลยนะครับหลักๆเลยนะครับก็คือ ประการที่1ก็คือการคัดเลือกโดยธรรมชาติ natural selection นะครับสำหรับการคัดเลือกโดยธรรมชาติเนี่ยนะมันเป็นการคัดเลือกที่เกิดขึ้นมานานแล้วนะครับอันนี้โดยธรรมชาติเลยนะครับเป็นการคัดเลือกมาตั้งแต่ตัวอ่อน หรือว่า zygote selection นะครับตัวอ่อนที่แข็งแรงเท่านั้นที่สามารถที่จะมีชีวิตอยู่รอดได้ นะครับแล้วก็ อยู่ในฟองไข่แล้วก็มีการพัฒนาจนเป็นตัวอ่อนที่สมบูรณ์กลายมาเป็นตัวเต็มวัยออกจากท้องแม่หรืออาจจะออกมาจากไข่อันนี้คือ การคัดเลือกครั้งที่1จริงๆถ้าย้อนไปก่อนหน้านั้นก็คือการคัดเลือกพ่อแม่พันธุ์นะครับตัวผู้กับตัวเมียนี่ก็จะต้องคัดเลือกตัวที่มีลักษณะ แข็งแรงสีสันสวยงามมาผสมพันธุ์กันเมื่อผสมพันธุ์กัน เมื่อไข่กับสเปิร์มปฏิสนธิแล้วนะครับก็ กลายมาเป็นตัวอ่อนที่อยู่ในฟองไข่ แล้วเมื่อตัวอ่อนฟักออกมาจากไข่ ก็จะเป็นตัวอ่อนที่สมบูรณ์ แต่ตัวอ่อนที่สมบูรณ์เนี่ยจะมีชีวิตรอดหรือไม่มันขึ้นอยู่กับการคัดเลือกต่อไปขึ้นอยู่กับการปรับตัวของสิ่งมีชีวิตต่อไป ตัวอ่อนที่สมบูรณ์ออกมาจะมีโอกาสได้หากินน้ำกินอาหารแล้วก็มีโอกาสที่จะเจริญเติบโต ตัวไหนที่อ่อนแอก็จะตายไปตัวไหนที่อ่อนแอก็จะป่วยอาจจะโดนทำร้ายหรืออาจจะโดนสัตว์ชนิดอื่นล่าไปกินเป็นอาหารเพราะฉะนั้น ก็เป็นการคัดเลือกโดยธรรมชาติอีกเหมือนกันหรืออาจจะเกิดมาจากการตายเนื่องจากโรคระบาด ตัวที่ทนทานต่อโรคก็จะมีชีวิตรอด ตัวที่อ่อนแอก็แพ้ไป นะครับจนกระทั่งโตเต็มวัยพอโตเต็มวัย พวกที่แข็งแรงหรือว่าตัวที่แข็งแรงมันจะมีโอกาสได้ผสมพันธุ์สืบทอด พันธุกรรมต่อไปนะครับอันนี้คือการคัดเลือกโดยธรรมชาติ นะครับซึ่งในธรรมชาติเนี่ยสัตว์ป่าที่อยู่ในธรรมชาติเนี่ยที่มีชีวิตรอดอยู่ได้ในปัจจุบันก็เกิดมาเป็นแบบนี้ทั้งสิ้น นะครับการคัดเลือกวิธีที่2นะครับก็คือการคัดเลือกโดยที่มนุษย์เข้าไปมีส่วนร่วม เขาเรียกว่า artificial selection นะครับซึ่ง การที่มนุษย์เข้าไปมีส่วนร่วมเนี่ยนะครับมนุษย์จะใช้วิชาการวิทยาการต่างๆเข้าไปช่วยในการคัดเลือกพันธุ์ผสมพันธุ์ตัวไหนที่มนุษย์ไม่ชอบ ไม่พอใจก็คัดมันออกไป นะครับตัวไหนที่มนุษย์ชอบก็เก็บไว้หรือตัวไหนที่แข็งแรงแทนที่ว่าจะให้มันปล่อยให้มันคัดเลือกโดยธรรมชาติก็ไม่นะครับตัวไหนที่แข็งแรงเก็บไว้ตัวไหนที่ไม่แข็งแรงก็คัดออกไปตัวไหนที่โตเร็วเก็บไว้ตัวไหนที่โตช้าคัดออกไป มันจะเป็นการคัดเลือกที่ค่อนข้างที่จะไวเนื่องจากว่ามนุษย์เนี่ยเข้าไปมีส่วนช่วยนะครับเพราะฉะนั้น การคัดเลือกแบบนี้นะครับผลขั้นพื้นฐานของการคัดเลือกก็คือทำให้ความถี่ของยีนนี่เปลี่ยนแปลงไป ผมสมมุติง่ายๆก็คือว่า ถ้าเป็นไก่ในฝูงเนี่ยนะครับถ้าไก่ในฝูงหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีตัวใหญ่ตัวเล็กตัวใหญ่ตัวเล็กหรืออาจจะมีสีขาวสีดำสีลายปะปนกัน ทีนี้ถ้าเกิดปล่อยให้ไก่ในฝูงเนี่ยมันคัดเลือกโดยธรรมชาติผมใช้เวลานาน นะครับแล้วก็มันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดหวังไว้เพราะฉะนั้นมนุษย์ก็เข้าไปมีส่วนร่วม ตัวไหนที่โตช้าตัวไหนที่ตัวเล็กคัดออกไปคัดออกไปคัดออกไปเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไอ้ตัวที่มีน้ำหนักตัวมากมันได้รับการผสมพันธุ์กันในฝูงแล้วสุดท้ายก็คือในฝูงเนี่ยมันจะมีน้ำหนักเฉลี่ยก็ค่อยเพิ่มขึ้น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 ตัวที่เล็กก็จะไม่มี อันนี้ความถี่ของยีนเปลี่ยนละนะครับความถี่ของยีนเปลี่ยนละ สีก็เหมือนกันลักษณะของสีก็เหมือนกัน ถ้าเราชอบสีขาวเราก็เก็บตัวที่มีสีขาวไว้ นะครับจากในความถี่ของยีนในฝูงนี้จากยีนในฝูงนี้มันจะมียีนสีขาวยีนสีดำยีนสีลายปะปนกัน ถ้าเกิดเราคัดเลือกเป็นสีขาวเก็บไว้เพราะฉะนั้นความถี่ของยีนสีขาวก็จะสูง ยีนสีอื่นจะไม่มี นะครับยีนควบคุมสีอื่นจะไม่มีอันนี้คือผลที่เกิดจากการคัดเลือกนะครับ ทีนี้ลักษณะที่เป็นลักษณะคุณภาพนะครับหรือว่า qualitative trait เนี่ยนะครับการเปลี่ยนแปลงความถี่ของยีนจะเกิดขึ้น นะครับแล้วก็สามารถที่จะศึกษาแล้วก็ติดตามผลได้โดยตรง ลักษณะคุณภาพก็คือถูกควบคุมโดยยีนจำนวนน้อยคู่นะครับสีของขนลักษณะของหงอน พวกนี้จะเป็นลักษณะคุณภาพ เราสามารถที่จะคัดเลือกแล้วก็ ดูได้โดยตรงเลยนะดูได้ด้วยตาเลยนะครับคัดเลือกแล้วก็เอาออกคัดเลือกเก็บไว้ก็แล้วแต่นะครับแต่ลักษณะบางลักษณะซึ่งลักษณะที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะเชิงปริมาณ ถูกควบคุมโดยยีนจำนวนมากคู่นะครับเพราะฉะนั้น การวัดลักษณะพวกนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะใช้ค่าทางสถิติอาจจะเป็นค่า variance ค่า covariance อันนี้นอกเหนือจากค่าเฉลี่ย เหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้ตัวเล็กตัวใหญ่ถ้าคัดเลือกตัวเล็กเอาออกไปที่เหลือมันก็จะค่อยๆเป็นตัวใหญ่แต่นี้ตัวเล็กเนี่ยมันเล็กขนาดไหนเราถึงจะคัดออกไปเพราะฉะนั้น ตรงนี้แหละครับที่วิชาพันธุศาสตร์จะเข้ามาเกี่ยวข้องละนะครับ